ปกตินะคะคุณโกศินทร์นะคะชอบทำอาหารเองหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมมาถูกนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบทำอาหารมากๆ
ใช่ไหมล่ะคะ
ซึ่งตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็ชอบทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานครับ
โอ้โหนอกจากจะหล่อแล้วนะคะยังมีนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะเสน่ห์ปลายจวักอีกด้วยคุณพี่สาวๆปลื้มเลย
เคยเรียนจากคุณแม่เรียนจากคุณแม่มาครับผม
เรียนจากคุณแม่อยากขอเรียนคุณแม่ด้วยคนนะคะไม่ได้ค่ะงั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมีอาหาร
<laughs> วันนี้ทำอะไรครับวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เดี๋ยวเป็นเมนูง่ายๆนะคะจะเป็นนะคะปลามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเพิ่งเปิดแป๊บเดียวเองน้องๆสามารถมาสัมผัสดูได้นะจับเตาได้นะคะไม่ร้อนจริงๆไม่ร้อนค่ะเนี่ย
ไม่ร้อนเหรอครับ
ร้อนครับ
ค่ะวางมือได้เลยแต่อย่าไปจับตัวกระทะนะคะไม่ร้อนเลยนะ
เห็นไหมครับว่าน้ำมันในตัวเตาร้อน
นี่ค่ะ
แต่ว่าตัวเครื่องรอบๆเตานี่ไม่ร้อนเลยนะครับ
ระวังนะคะ
ไม่ร้อนนะครับ
เพราะว่าเกิดจากว่าพลังงานสนามแม่เหล็กที่ทำ
ไม่ร้อนค่ะ
แปลกนะฮะ
ปฏิกิริยาครับผมเฉพาะก้นกระทะเท่านั้นครับ
แล้วร้อนเร็วด้วย อยากให้ลองนี่ค่ะกระดาษทิชชู่แผ่นบางๆนะคะ
นี่นะครับ ลงวางลงไปเลยครับ ผมเชื่อครับว่าทอดปลาเสร็จนะครับ
ติดไฟง่าย
ไม่ไหม้แน่นอนครับ
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่ว่าราคาประหยัดด้วยค่าไฟก็ถูกมากๆเลยนะถูกกว่ากระทะไฟฟ้าด้วยเนอะ นี่ก็ดูหอมนะคะ
โอ้โหเหลืองกรอบครับ
เหลืองกรอบนะคะไม่อมน้ำมัน
ไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะทำอาหารได้ขนาดเนี้ย
เหมือน
นะคะ
มือโปรทำเองเลยครับ
โอ้
สวยงามมากครับ
เหมือนทานในโรงแรมเลยเนอะ เอาเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโกศินทร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
รับประทานได้เลยครับ
ลองไหมครับ สักชิ้นนะครับ
ลองทานกันดูได้นะคะ
กับเมนูง่ายๆวันนี้นะครับมัจฉาคลุกฝุ่นนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็
ทำง่ายมากนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการได้ประกอบอาหารกับเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าของเรานะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าMIDEAของเราครับ
ผมเรียกว่าวันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผลงานที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ปกติทำที่บ้านเนี่ยผมต้องรอจับเวลาดูตลอดจับตามองดูตลอดว่าไอเนื้อปลาเนี่ยมันจะไหม้มันจะเหลืองเร็วมากแต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับมันทำให้เนื้อปลาแล้วก็สิ่งที่เราทอดมาเนี่ยทำให้
ค่ะ ค่ะ
มันตรงกับความต้องการ
ดูน่าทานนะ
ครับผม
มันก็น่าทาน
คะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณปานะคะจากบริษัทMIDEAของเรานะคะเป็นตัวแทนในการมอบนะคะก็จะเป็นคุณปามอบเสื้อนะคะและผู้จัดการห้างครับของเรานะคะให้เกียรตินะคะมามอบนะคะเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากับเราเลยนะคะ
ก็ขอเชิญนะครับ คุณปลานะครับแล้วก็
ค่ะเชิญคุณปาค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกับ
ประกบเลยนะคะด้านนั้นเลยก็ได้ค่ะ